สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวัน พฤหัสนะครับวันพฤหัสที่ 11 เดือนพฤศจิกายนนะครับ เริ่มจะเย็นๆแล้วนะครับ หน้าหนาวนะครับ เข้าสู่อากาศหนาวแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ร้านพิเนตออดิโอนะครับ จะมาพามาชมนะครับ Power Amp นะครับ ภายในร้านนะครับ ทั้งเข้ามาใหม่เมื่อวานนะครับ อยู่ประมาณ 7-8 แท่นนะครับ แล้วก็ Power Amp มีที่มีอยู่ในภายในร้านนะครับ ไปตัวแรกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นPower Amp นะครับ NPE นะครับ ตัวนี้เป็น PH 1200นะครับ Power Amp MOSFET นะครับสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบน้ำเสียงนะครับ ก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ราคาบ้านๆนะครับ ตัวนี้ 8,000 บาทนะครับ ตัวนี้ แท่นละ 8,000 บาทยังไม่รวมส่งนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหานะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ไม่ว่าจะเป็นเจเล่นะครับ ตัวนี้ยังอยู่นะครับสำหรับเจเล่ PV 21นะครับ ตัวนี้นะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 18,000 บาทนะครับสำหรับ เจเล่นะครับ JL PV 21นะครับ ไม่ว่าจะเป็น TDK นะครับ ตัวนี้ TDK TI 850นะครับ ตัวนี้ 8,500 บาทนะครับสำหรับ TDK นะครับ แล้วก็จะเป็น rack นะครับ Driver Rack นะครับ ตัวนี้ 8,000 บาทนะครับสำหรับมหาจักรแท้นะครับ DBX นะครับ ตัวนี้เป็น Driver Rack PA นะครับ สนใจก็แวะเข้ามาชมนะครับ หรือว่าโทรสอบถามได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนนะครับ เทคโนตัวนี้แท่นละ 8,000 บาทนะครับ สนใจก็ สอบถามได้นะครับ ไมกิ้งนะครับ ตัวนี้หน้าขาวนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบน้ำเสียงของเทคโนนะครับ เป็น Power Amp Switching นะครับ ตัวนี้แล้วก็โหมดนะครับ โหมด 3 ตัวล่างนะครับ จะเป็น โหมด D1000 นะครับ ไม่ว่าจะเป็น i 6000นะครับ ตัวนี้ i 6000เข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้ 6 แท่นนะครับ ที่ร้านนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็ชอบน้ำเสียงของ i 6000นะครับ ตัวนี้ขับเบสแรงๆนะครับ แล้วก็เสียงกลางนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ใสๆนะครับ ตัวนี้แท่นละ 20,000 บาทนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหาก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น mix นะครับ ตัวนี้ mix Soundcraft UI 16นะครับ ตัวนี้นะครับ ใครที่ยังมองหาอยู่ก็สอบถามได้นะครับ 12,500 บาทนะครับสำหรับ mix ตัวนี้นะครับ UI 16นะครับ ใช้งานปกติทุกฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไซเบอร์นะครับ เป็น ของ Watec นะครับไซเบอร์ 10D 9D นะครับ ตัวนี้ สนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ ราคาอยู่ที่ 24,500 บาทนะครับสำหรับ 10D นะครับ ในส่วนของ 9D ก็ 23,500 บาทนะครับสนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ไม่ว่าจะเป็นวาเทคนะครับ 316VZ นะครับตัวนี้นะครับ เหลืออยู่แท่นหนึ่งนะครับสำหรับ 316VZ นะครับ 13,500 บาทนะครับสำหรับ 316VZ นะครับ แล้วก็ 2,400 นะครับตัวนี้ แล้วก็จะเป็น Microtech นะครับ Microtech เป็น class D นะครับตัวนี้ Microtech แท่นละ 8,000 บาทนะครับสำหรับ Microtech แล้วต่อมาก็จะเป็นเจเล่นะครับตัวนี้ JLPV 28 นะครับสำหรับท่านที่ชอบน้ำเสียงของเจเล่นะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้นะครับใหม่ๆนะครับ ตัวนี้ ใหม่มากนะครับสำหรับ PV 28 ตัวนี้นะครับ 22,000 บาทนะครับ สำหรับ PV 28 นะครับตัวนี้ ดูด้านหลังนะครับ ใหม่มากนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น CSM นะครับ CSM 5000 นะครับตัวนี้ มีอยู่3แท่นนะครับ CSM 5000 นะครับ ราคาอยู่ที่ 19,500 บาทนะครับ สำหรับ CSM นะครับสนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ 095-224-6497 นะครับสำหรับเบอร์โทรติดต่อนะครับ ท่านที่ชื่นชอบน้ำเสียงของ CSM นะครับ SK 5000 นะครับตัวนี้นะครับใช้งานปกตินะครับ สวยๆนะครับตัวนี้ จะพาชมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สำหรับท่านที่ยังมองหาตัวนี้อยู่นะครับเป็น Royal L 2004 นะครับแล้วก็ NPE C 1800 นะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับ L 2004 ก็อยู่ที่ 8,500 บาทนะครับสำหรับ L 2004 นะครับ 1,800 ก็อยู่ที่ 7,500 บาทนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสำหรับท่านที่ยังมองหา power amp กลางแจ้งนะครับ ไว้ใช้กันนะครับในช่วงปีใหม่เทศกาลนะครับ หรือว่ายังขาดเหลือตัวไหนนะครับที่เอาไว้ ออกงานนะครับเปิดเครื่องเสียงกันนะครับไว้รับงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้นะครับ NPE นะครับ E 2000 นะครับตัวนี้ มีอยู่2แท่นนะครับสำหรับท่านที่ชอบน้ำเสียงของ NPE ตัวนี้นะครับ ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ราคาเบาๆนะครับตัวนี้ 7,500 บาทนะครับสำหรับ E 2000นะครับ ไม่ว่าจะเป็น NPE รุ่น XL นะครับ XL 1500นะครับตัวนี้นะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับแล้วก็จะเป็นรุ่น E 4000นะครับรุ่น ชอบหนักๆขึ้นมาหน่อยนะครับตัวนี้ สำหรับ E 2000A นะครับตัวนี้ 14,000 บาทนะครับสำหรับ แท่นนี้นะครับ2แท่นนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น ของ Watec นะครับ Watec 5,000 RMS นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 14,500 บาทถึง 15,000 24,500 บาทนะครับถึง 25,500 บาทนะครับ จะมี2ซีรีส์นะครับตัวนี้ รุ่นการ์ตูนนะครับตัวออกมาใหม่นะครับแล้วก็รุ่น ธรรมดานะครับ2ฟิวธรรมดานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Watec 36 VZ ใน 3600 RMS นะครับตัวนี้ 3600 RMS นะครับ มีอยู่ประมาณ10แท่นนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 18,000 บาทนะครับ แล้วก็จะเป็น Power Amp MOSFET นะครับตัวนี้ ของ Modify นะครับก็ยังพอมีอยู่นะครับแล้วก็จะเป็น Crown นะครับ Crown 3,600 Crown 5,000ละ Crown 5,200นะครับแล้วก็หน้าลายนะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจตัวไหนก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook และก็ Line นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ